ตอนนี้เราอยู่กันใน Fallout History นะครับสำหรับเอ่อตรงนี้เนี่ยผมไปอ่านในคอมเมนต์มานะครับแล้วก็มีคนถามเรื่องของ Pip-Boy นะครับว่า Pip-Boy เนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็เลยเอาข้อมูลกลับมาคุยกันนะครับว่า Pip-Boy คืออะไรกันแน่นะครับ สำหรับ Pip-Boy นะครับก่อนอื่นเลยที่ต้องรู้นะครับ Pip-Boy เนี่ยถูกสร้างโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Robco นะครับซึ่ง Robco เนี่ยเอ่อมีเจ้าของนะครับคือโรเบิร์ตเฮาส์ซึ่งผมเคยทำข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับในคลิปเก่าๆของ Fallout History นะครับเพราะงั้นก็สามารถกลับไปหาดูกันได้ครับทีนี้ครับ Fallout เนี่ยก็ทำออกมาหลายภาคแล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละภาคเนี่ยก็จะใช้ Pip-Boy ที่ไม่ซ้ำรุ่นกันเลยนะครับเราจะมาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างเท่าที่เรารู้จักกันนะครับ สำหรับรุ่นแรกนี้นะครับก็คือ Pip-Boy หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นต้นแบบของ Pip-Boy ก็ได้นะครับจะเห็นว่าลักษณะของมันเนี่ยก็คือเอ่อมันค่อนข้างที่จะใหญ่เทอะทะนะครับมีหน้าจอที่เล็กนะครับไม่มีกรอบป้องกันเลยนะครับ เท่าที่สามารถบอกได้นะครับก็คือเราไม่เคยเห็นมันใช้ในวอลไหนเลยก็ตามนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแค่ตัวต้นแบบแล้วก็ไม่เคยได้ถูกเอาออกมาใช้แต่ว่ามันถูกสร้างก่อนที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ในปี สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นานมากนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เล่น Fallout เนี่ยจะรู้ว่าจริงๆแล้วใน Fallout เนี่ยมีออกมาหลายรุ่นมากนะครับหลายซีรีส์มากซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่กันไป รุ่นต่อมาครับก็คือ Pip-Boy สองพัน นะครับหรือว่า Pip-Boy สองพัน นั่นเองนะครับ จากที่เห็นจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้ว่ามาจากรุ่นที่ค่อนข้างเก่านะครับมาจากเอ่อ Fallout ภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ Fallout Tactics นะครับลักษณะของมันครับเป็นหน้าจอแบบ ห้าคูณสาม นิ้วนะครับมีความสามารถมากทีเดียวนะครับสามารถบันทึกเสียงได้เล่นวิดีโอได้นะครับสามารถจับคลื่นเสียงโซน่าได้นะครับใช้เอ่อคลื่นสัญญาณดาวเทียมได้นะครับทำให้ช่วยในการเดินทางในเขาเรียกอะไรอะพื้นที่ภายนอกที่เป็น outdoor เนี่ยได้ไม่ยากนักนะครับแต่ว่า ข้อเสียของมันครับก็คือ มันเอ่อไม่ได้ติดอยู่ที่แขนนะสำหรับรุ่นนี้มันจะเป็นแบบที่ต้องหยิบขึ้นมาใช้นะครับต้องถือขึ้นมาคิดซะว่าหน้าตาคล้ายๆจะเรียก iPhone ก็ไม่ได้มันคงใหญ่กว่านั้นนะครับเอ่อจากที่ฟังดูนะก็ เอ่อด้วยความที่ว่ามันค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับเจ้า Pip-Boy สองพัน ตัวนี้เนี่ย ในตัวละครของเราที่ใช้นะในภาคหนึ่งภาคสองนะครับ เราจะ หยิบขึ้นมาใช้เรื่อยๆแต่ว่าก็จะมีคนที่เอามันไปแปะแขนแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งรุ่น Pip-Boy สองพัน ที่เอามาแปะแขนเนี่ย เป็นรุ่นที่ถูก modify ขึ้นมาใหม่นะครับโดยกลุ่ม Brotherhood of Steel รุ่นต่อมาครับก็คือ Pip-Boy สามพัน นะครับหรือว่า Pip-Boy สามพัน นั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรุ่นนี้เพราะว่าเราจะสามารถเจอมันได้ครับใน Fallout สาม แล้วก็ Fallout New Vegas นะครับถือว่าไม่ได้เก่ามากนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเอ่อเอาเป็นว่าตั้งแต่พ้นรุ่น สามพัน ขึ้นไปนะครับจะไม่มีแบบใช้มือถือแล้วนะครับก็จะเป็นแบบติดแขนทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Pip-Boy รุ่น สามพัน เนี่ยครับมีออกมาหลายรุ่นมากเป็น สามพัน เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียงกันไปนะครับรุ่นที่เรารู้จักก็จะมี สามพัน กับ สามพัน เอ นะครับซึ่ง สามพัน เอ เนี่ยเราจะได้เจอในพื้นที่ของวอชิงตันดีซีนะครับแล้วก็โมฮาวีเดเซิร์ตซึ่งก็คือเอ่อ Fallout สาม นะครับกับ New Vegas นั่นเองนะครับความสามารถของมันเนี่ยมีพอสมควรนะครับก็ถือว่าพอโอเคก็อย่างที่เห็นในเกมนั่นแหละนะครับมันมีเอ่อวิทยุอยู่ในตัวนะครับสามารถตรวจจับคลื่นกัมมันตรังสีได้เป็นไฟฉายได้แล้วก็มีระบบล็อกแบบชีวภาพนะเพราะงั้นเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนผู้ใช้ได้บ่อยๆนะมันจะต้องเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนกับการต้องสแกนลายนิ้วมือหรืออะไรอย่างนี้นะครับซึ่งนั่นแปลว่าไม่สามารถเปลี่ยนเจ้าของบ่อยๆได้นะครับคือไม่สามารถถอดกันได้ง่ายๆนะแล้วก็ ถ้าจะเป็นคนอื่นมาถอดเนี่ยก็ต้องเป็นเอ่อช่างที่มีความสามารถเฉพาะทาง นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีรุ่นพิเศษออกมาด้วยนะครับนั่นก็คือ Pip-Boy ทรี Billion นะครับเป็น Pip-Boy สามพัน ล้านนั่นเองนะครับถามว่ามันดีกว่ากันยังไงมันเหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเอ่อ Pip-Boy รุ่นที่ทำด้วยทองแล้วก็ฝังเพชรนะครับซึ่งแน่นอนว่าบริษัท Robco ไม่ได้ทำออกมานะครับเป็นการปรับแต่งเองนะครับของตัวผู้ใช้ในยุคหลังสงครามผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็จะมีให้เห็นในภาคของ New Vegas นะครับถ้าเกิดว่าใครทำ quest ก็จะสามารถได้ Pip-Boy ตัวนี้มาใส่ด้วย ทีนี้ก็มาถึงรุ่นล่าสุดที่เราคุ้นเคยกันในช่วงเวลานี้นะครับนั่นก็คือ Pip-Boy สามพัน Mark หก นั่นเองนะครับหรือก็คือ Pip-Boy สามพัน รุ่นที่หกนั่นแหละ ซึ่งถ้าดูจากชื่อก็คิดว่านี่น่าจะเป็นรุ่นที่หกนะครับของเอ่อ Pip-Boy สามพัน นะครับความสามารถของมันเอ่อสำหรับผมมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับส่วนที่แตกต่างเนี่ยจะเป็นเรื่องของดีไซน์มากกว่าก็คือการที่เราเห็นชัดเจนนะครับว่าการที่จะใช้มันเนี่ยจะต้องใช้ปุ่มข้างบนนะครับในการเปลี่ยน row เปลี่ยนคอลัมน์นะครับในการใช้งานมันแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถเล่นวิดีโอเกมได้ด้วยนะครับโดยการหาเทปมาใส่นะครับก็จะสามารถเล่นเกมในนี้ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมระดับคลาสสิกนั่นแหละทีนี้ครับ เอ่อ Pip-Boy สามพัน Mark หก เนี่ย ถูกใช้ในพื้นที่ของบอสตันนะครับไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นมีการใช้ไหมนะแต่ว่าบอสตันเขาใช้กันนะครับก็จะมี Vault เจ็ดสิบห้า Vault แปดสิบเอ็ด Vault เก้าสิบห้า Vault หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ Vault หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับนอกจากนี้ยังไม่รู้แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับเข้าใจว่ามันใหม่นะเพราะงั้น มันจะเอ่อไม่ได้มีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับอย่างที่เราเห็นว่าแม้แต่คนของ Vault-Tec เองที่อยู่ใน Vault หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ Pip-Boy ทุกคนนะครับจะมีเฉพาะเอ่อนักวิทยาศาสตร์คนเดียวมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งภายหลังเนี่ยตัวละครของเราในภาคสี่ก็เอา Pip-Boy ตัวนี้มาจากศพของนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ตรงใกล้ๆกับทางออกนั่นแหละ นอกจากนั้นแล้วยังมีรุ่นอื่นอีกที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงมากนักนะครับนั่นก็คือ Pip-Pad นะครับคล้ายๆ iPad นั่นแหละก็เป็น Pip-Boy เวอร์ชันที่เป็นแท็บเล็ตนะครับถามว่าเอ่อมันถูกออกแบบมานานหรือยังลอกเลียน iPad หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมสามารถบอกได้ก็คือมันออกมาในเกมที่มีชื่อว่า Project วี สิบสาม นะครับซึ่งมันเป็นโค้ดลับนะ เอ่อมันตั้งใจจะถูกสร้างมาเป็น Fallout Online นะครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของ บริษัทซื้อกิจการกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้าย Fallout ก็มาอยู่ในมือของ Bethesda แล้วก็กลายเป็น Fallout สามอย่างที่เราเห็นกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันที่เขาดีไซน์ออกมาแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนักเพราะตัวเกมมันได้ออกมา แต่เอาเป็นว่าเอ่อ ตัว text ของมันนะครับ ตัวหนังสือของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีขนาดเท่าแท็บเล็ตนั่นเอง ก็รู้สึกจะ เกมนี้เนี่ยจะถูกสร้างนะครับ ตั้งใจว่าจะสร้างนะครับในช่วงของปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า iPad สร้างในช่วงไหนเหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังมีไอเทมที่มีชื่อว่า Lil Pip อีกด้วยนะครับ ถามว่า Lil Pip คืออะไรนะครับ ถ้าจำกันได้นะครับที่บอกตอนต้นคลิปก็คือ เอ่อ Pip-Boy สองพัน นะครับ Pip-Boy สองพัน เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใหญ่เทอะทะถูกไหม Lil Pip เนี่ยถูกสร้างออกมานะครับในลักษณะของเอ่อเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับเอ่อรุ่น สองพัน แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่านะครับ อย่างที่เห็นในรูปว่ามันเป็นแบบฝาพับนะครับ เพียงแต่เพียงแต่เอ่อเจ้าเกมไม่ใช่เจ้าเกม เจ้าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยออกมาในเกมที่ ไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเกมหลักนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะนับหรือไม่นับก็ได้แล้วแต่นะครับ รวมถึง Pip-Boy รุ่นสุดท้ายซึ่งผมไม่มีรูปให้ดูนะครับ นั่นคือ Super Pip-Boy นะครับ ออกมาในเกมเดียวกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อเกมอ่านว่าอะไร แวนบูเลนมั้งน่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็ เอ่อ Super Pip-Boy นะครับ เป็น Pip-Boy รุ่นที่ฝังไว้ในตัวนะครับ เพราะงั้นก็เลยไม่มีรูปให้ดูนั่นเอง ก็จบนะครับสำหรับเอ่อในเรื่องของ Pip-Boy นะครับ Pip-Boy เกือบจะทุกเวอร์ชันมั้งตั้งแต่พ้นรุ่น สองพัน มานะครับ จะมีโลโก้ที่เรียกว่าเอ่อ Vault Boy นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับมัสคอตของเกม Fallout นั่นแหละ ซึ่งมันก็ทำให้น่าสงสัยว่าตกลงแล้ว RobCo เนี่ยตั้งใจสร้าง Pip-Boy ให้กับ Vault-Tec อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ คือประมาณว่า Vault-Tec จ้าง RobCo สร้างเป็นเฉพาะหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อทุก Vault จะต้องมี Pip-Boy นะครับ แล้วก็ทุก Pip-Boy ก็จะมีรูปของ Vault Boy นะครับ เลยไม่รู้ว่าคนอื่นภายนอกเนี่ยจะได้ใช้หรือเปล่า จะเป็น mass product หรือเปล่านะครับ ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละทำให้น่าสงสัยเพราะว่าการที่มันแปะโลโก้ของ Vault-Tec หลาขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่น่าจะต้องใช้ข้างนอกได้ใช่ไหมคือไม่น่าจะมีวางขายนะครับ อ่ะ จบนะครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้งสองเจ้านะครับ ทางร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มอยากจะดูอะไรต่อนะครับ ขอให้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้กลับมาอ่านแน่นอนเนาะ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ